สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย พลังงานของชาวธาตุดิน ธาตุดินที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นอยากให้รับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะจ๊ะ มาดูกันเลย 10 ดาบนะคะ 9 ดาบ 10 ดาบ 10 ดาบ 10 ดาบ 9 ดาบ ยังไงเด็กถือดาบ อุ้ย Three of Wands นะคะ พลังงานดูแบบมี step มีเรื่องราวอะไรให้ได้คิดเนาะ มนมองว่าช่วงเวลาต่อจากนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการวางแผนนะคะ การวางเป้าหมาย การวางเรื่องราววางประเด็นให้กับชีวิตของเราเนาะ แล้วก็มันมีแง่มุมของการแบบการส่อง การประเมิน การดูสถานการณ์ แนวทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในโหมดของการคิดวิเคราะห์ มีการ analyze กับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น มีการวิเคราะห์สถานการณ์นะคะ มีมุมมองอย่าง9ดาบเหมือนว่าเป็นอะไรที่เป็นเวของ การมีความคิดเยอะคิดมาก ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหรือมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่านอนไม่หลับ รู้สึกกังวล รู้สึกสับสนอะไรใดๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวทางของ อันที่เราอาจจะต้องปรับความคิดตัวเองให้มันไม่ฟุ้งจนเกินไป ให้อยู่ในโหมดของความแบบ ปลดล็อกพลังงานอะ ให้พลังงานมันดู freedom มันดูเป็น อิสระกับชีวิตมากขึ้นเนาะ ในการจะคิดหรือว่าในการที่จะ ตัดสินใจทำหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันเนาะ แต่คิดว่าช่วงนี้อาจจะแบบคุณอาจจะมีประสบการณ์หรือมีอะไรที่ผ่านมามันก็ให้ความหนักหน่วง ทางความคิดความรู้สึกเราหลายๆอย่าง ก็อาจจะต้องมาปรับพลังงานตรงนี้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูซิว่าจะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูหน่อย ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ล่ะของชาวธาตุดินนะ ใครที่กำลังจะมีการ สื่อสารนะคะ มาหาคุณแบบ ด่วนๆนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Two of Pentacles นะคะสองเหรียญ Temperance Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มี Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญเนาะ ในสถานการณ์ตรงนี้คิดว่าน่าจะมีการเปิดใจเปิดโอกาส มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นนะคะ มีเรื่องราวของจังหวะโอกาสต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะ เราคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนั่นแหละ แล้วก็มันจะมีแง่มุมที่เป็นการ balance ความรู้สึกการ balance ความสัมพันธ์นะคะ พลังงานตรงนี้มันคือการเปิดโอกาสเปิดใจเหมือนรอคอยจังหวะ รอคอยช่วงเวลาที่มีความเหมาะสมเนาะ เราคิดว่าคนที่เขาจะเข้ามานะคะ ถึงชาวธาตุดินราศีมังกรพฤษภกันย์อาจจะเป็นจังหวะในเวลาที่คุณมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต มีการปรับ balance ปรับจูน ปรับ priority ก็คือการจัดลำดับความสำคัญนะคะ ดูมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะก่อเกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะเป็นยังไงคะ พลังงานเพิ่มเติม ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มนะคะในการ take action ที่คุณจะได้เจอจะเป็นในทิศทางไหนเนาะ Temperance Temperance มาอีกแล้ว Hierophant The Emperor Wheel of Fortune นะคะ เป็นเรื่องของจังหวะโอกาส เป็นเรื่องของความมั่นคง การปล่อยวาง ทิศทาง แนวทางที่ดีนะคะ เราว่าการ take action ต่อจากนี้มันเหมือนถ้าคุณได้เจอช่วงเวลาที่เหมาะสมคนคนนี้นะ เขาก็น่าจะเข้ามาในจังหวะมาในเวลาที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะ แล้วก็น่าจะได้มีแนวโน้มของทิศทางการ progress ความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ ความก้าวหน้าในพลังงานความรู้สึกต่างๆที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ เป็นการปล่อยวาง เป็นทิศทางของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ มีเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงเนาะในหลายๆ step นะที่จะเกิดขึ้น เอ้ย เราว่ามันคือ way ของ คนคนนี้เข้ามา น่าจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปและ ดียิ่งขึ้นนะคะ ทิศทางตรงนี้ ปัญหาบางอย่างอาจจะได้เห็นถึงแนวทางในการแก้ไขทางออกที่มันชัดขึ้น ชัดขึ้นกว่าเดิม ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าไพ่อยากจะบอกหรือว่าอยากที่จะให้คำแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาชาวธาตุดินอะ แบบด่วนๆด้วยเรื่องของอะไรเนาะมาดูกันหน่อยหนึ่ง เก้าถ้วยนะคะขึ้นมามี The Hermit ค่ะ เรื่องความฝันพลังงานความสุข มาด้วยเหตุและผล มาด้วยความจริงใจ มาด้วย อย่าง The High Priestess มนว่าเป็นพลังงานของ เป้าหมายอะไรบางอย่างนี่แหละ มาด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกนะคะ คุณน่าจะมีเสน่ห์ดึงดูด มีอะไรที่ ทำให้คนคนนี้เขาอยากที่จะแสดงออกถึงความจริงใจ มันเหมือนมีพลังงาน happiness มีพลังงานความฝันเป้าหมายบางอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีก ก็ขอดูคำแนะนำจากไพ่นะจ๊ะ ให้กับชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกรพฤษภกันนะ สามไม้เท้า Justice นะคะ สามดาบ มี Temperance มาทุกสำรับเลย The Star คิดว่าแนวโน้มและคำแนะนำนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ มนมองว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ไปในเวที่ดี แล้วคุณจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่ทำงานที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายคอนโดหรืออะไรต่างๆ มันจะมีการปรับเปลี่ยน ไปในเวที่ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้มีกระบวนการ healing ดูแลจิตใจของตัวเอง อยากให้คุณ heal ตัวเองให้มีความพร้อม กับในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มี step ของความแฟร์ มีในเรื่องของการวางแผน ชีวิตใน ด้านต่างๆเนาะ ก็ลองดูนะคะ อาจจะลองเลือกจากมุมมองทัศนคติ ของคนที่เขาเข้ามาว่าตอบโจทย์ความต้องการตัวตนของคุณจริงๆหรือเปล่า เนาะประมาณนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ